สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ ซักซ้อมแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2566 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือ ซักซ้อมนะครับ เป็นหนังสือที่มท 0808.2/ว 4657 ลงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับ เป็นการซักซ้อมแนวทางการจัดทำงบประมาณประจำปี 2566 ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละประเด็นนะครับสำหรับในคลิปแรกนี้เนี่ยนะครับ ในรายละเอียดของหนังสือฉบับนี้เนี่ยในเรื่องของการจัดทำงบประมาณเนี่ยนะครับ ท้องถิ่นจะต้องเสนอต่อสภาเนี่ย ให้ทันภายในวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เขาจึงได้มีการซักซ้อมแนวทางการจัดทำงบประมาณให้กับท้องถิ่นนะครับ โดยในประเด็นแรกก็คือการตั้งงบประมาณทางด้านรายรับและก็รายจ่ายเนี่ยนะครับ สำหรับการตั้งงบประมาณด้านรายรับจากรายได้ที่ท้องถิ่นจัดเก็บเอง นะครับ แล้วก็ ในส่วนของภาษีจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไป การตั้งงบประมาณด้านรายจ่าย ให้กระทำตามที่มีกฎหมายระเบียบ กฎกระทรวงหรือว่าข้อบังคับคำสั่งหนังสือกสั่งการของกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดนะครับ เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอน รวมทั้งแนวนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย ตามแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 และรูปแบบการจำแนกประเภทรายรับรายจ่าย งบประมาณรายจ่ายประจำปีของท้องถิ่น โดยให้ใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นเป็นแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 เพราะฉะนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องการจัดทำ งบประมาณเนี่ยจะต้องใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นมาเป็นแนวทางในการดำเนินการ และที่สำคัญเนี่ยการจัดทำงบประมาณในเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องมีระเบียบกฎหมาย มีหนังสือสั่งการ ให้สามารถที่จะ ตั้งงบประมาณได้นะครับ รวมทั้งจะต้องดูในเรื่องของ นโยบายของรัฐบาล มาประกอบด้วยนะครับ แล้วก็จัดทำตามรูปแบบ ในเรื่องของรูปแบบและการจำแนก ในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับ ในประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของการกำกับดูแลการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สำหรับการกำกับดูแลการจัดทำงบประมาณของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ข้อ 2.1 เนี่ย เขากำหนดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาล และนายอำเภอกรณีองค์การบริหารส่วนตำบล กำกับดูแลการปฏิบัติงานของท้องถิ่น เพื่อให้การเสนอร่างงบประมาณประจำปีเนี่ยเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด ก็หมายความว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเขามีหน้าที่ในการกำกับในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็เทศบาล ส่วนนายอำเภอก็มีหน้าที่กำกับ การปฏิบัติขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช 2563 ข้อ 23 และข้อ 24 และในกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเสนอร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ทันตามกำหนดเวลา ก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอตรวจสอบข้อเท็จจริง เหตุที่เสนองบประมาณไม่ทันนะครับหากพบว่าเป็นความบกพร่องของผู้ใด ก็ให้ดำเนินการตามควรแก่กรณี พร้อมทั้งกับเร่งรัดให้ผู้บริหารเนี่ยเสนอร่างงบประมาณภายในเวลาที่เห็นว่าเหมาะสม เพื่อให้สภาเนี่ยพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนจะสิ้นปีงบประมาณนะครับ นี่คือในเรื่องของการกำกับดูแล ในส่วนการจัดทำงบประมาณในข้อ 2.1 นะครับ ต่อมาในข้อ 2.2 เนี่ยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเนี่ยแนะนำซักซ้อมแนวทางปฏิบัติในการจัดทำงบประมาณของท้องถิ่นโดยควรจะกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการ การติดตามผลการปฏิบัติของท้องถิ่น ซึ่งอาจจะกระทำได้โดยวิธีการประชุมชี้แจงท้องถิ่นในเขตจังหวัดโดยใช้ปฏิทินงบประมาณตามหนังสือที่ได้อ้างถึงเนี่ยเป็นแนวทางในการดำเนินการ และก็มอบหมายให้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยติดตาม ผลการปฏิบัติของท้องถิ่นเป็นการเฉพาะก่อนการจัดทำงบประมาณ ข้อ 2.3 กรณีที่ตั้งงบประมาณโครงการประเภทงานก่อสร้าง ให้จัดทำประมาณการค่าใช้จ่าย โครงการโดยแสดงราคากลางค่าวัสดุครุภัณฑ์ค่าแรงและราคาต่อหน่วย และให้จัดทำเป็นเอกสารแยกต่างหากจากร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี จัดส่งให้สภาพร้อมกับร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วก็จัดส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอ พร้อมกับร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่สภาให้ความเห็นชอบแล้ว เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณา พร้อมกับร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่สภาให้ความเห็นชอบแล้ว เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณา สำหรับเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างของทางราชการเนี่ยก็ให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ นี่คือในเรื่องของการกำกับดูแลการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีของท้องถิ่นนะครับซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้ก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะ กำกับดูแลในเรื่องของในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.และเทศบาลส่วนท่านนายอำเภอก็จะกำกับดูแลในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยการดำเนินการเมื่อมีการประกาศใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้ว เมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลหรืออบต.เนี่ยได้มีการประกาศใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้ว สิ่งที่จะต้องดำเนินการเนี่ยนะครับ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณไปเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 1ก็คือให้นำข้อบัญญัติเทศบัญญัติเนี่ยประกาศโดยเปิดเผยณสำนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับและก็จะต้องเผยแพร่ในเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แผนงานโครงการประเภทรายจ่ายเพื่อการลงทุนหรือโครงการสำคัญให้กับประชาชนได้รับทราบด้วยนะครับก็คือจะต้องมีการประชาสัมพันธ์นะครับติดประกาศณที่ทำการ ลงในเว็บไซต์นะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ 2เนี่ยการจัดหาพัสดุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ถือปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใช้ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างปีพ.ศ. 2560 นะครับ นี่คือกระบวนการเมื่อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเมื่อได้มีการประกาศใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วนะครับก็คือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติก็คือประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็กระบวนการจัดหาเนี่ยให้ถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องของการรายงาน หลังจากที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย หนึ่งก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องจัดส่งสำเนาข้อบัญญัติ นะครับกรณีเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับหรือว่าเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในส่วนของเทศบาลเนี่ย รวมทั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมจำนวน1ชุด จะต้องส่งสำเนาไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอ แล้วแต่กรณีนะครับก็คือ ในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะกำกับในส่วนของอบจ.และ เทศบาลส่วนนายอำเภอก็กำกับดูแลในเรื่องขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ภายในระยะเวลาที่ส่งก็คือภายในระยะเวลาไม่เกิน15วันนับตั้งแต่วันสิ้นสุดการประกาศใช้โดยเปิดเผย เพื่อให้ประชาชนทราบณสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับนับแต่วันประกาศภายใน15วันและให้เผยแพร่ทางเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยโดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2563 ข้อ 38 นะครับ และ2เนี่ย การรายงานในข้อที่2ก็คือเมื่อสิ้นปีงบประมาณเนี่ยให้ประกาศรายงานการรับจ่ายเงินประจำปีงบประมาณให้ประชาชนทราบ และก็ส่งสำเนารายงานรายรับรายจ่ายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อทราบตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2563 ข้อ 39 นะครับ นี่คือการรายงานนะครับการรายงานก็คือ1เนี่ยจะต้องส่งสำเนาให้กับผู้กำกับดูแล1ชุดภายใน15วันนับแต่วันที่ประกาศให้ประชาชนทราบนะครับ และ2เนี่ยเมื่อสิ้นปีงบประมาณก็ให้ประกาศรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการรับจ่ายเงินประจำปีงบประมาณให้ประชาชนทราบ นะครับแล้วก็ส่งสำเนารายงานการรับจ่ายเงินให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบ นะครับ ตามตรงนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดใน หนังสือ กระทรวงมหาดไทยที่ว4657ลงวันที่30มิถุนายน2564ในเรื่องของการซักซ้อมแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2566 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ส่วนในรายละเอียด แนบท้ายหนังสือนะครับก็คือ แนวทางการจัดทำงบประมาณเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อใน คลิปต่อๆไปนะครับเนื่องจากว่ามีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะ